กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุผู้สู่คน บ่ว่าจะเป็นลาวไทยและก็ต่างประเทศพี่น้อง มาพบมาพ้อกับบ่าวลด ชาแนล อีกคือเก่าพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวลดนี่เด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่าวลดจะพาพี่น้องไปเลาะงานหรือว่าไปเที่ยวงานวัดหรือว่างานประจำปีเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าอยากรู้ว่าบ่าวลดพาไปเที่ยวไสพี่น้อง กะชมคลิปบ่าวลดจนจบไปเด้อพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวลดเด้อพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวลดก็รอรถพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามโมงพี่น้องหรือว่า สิบห้านาฬิกาเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ อ่าบ่าวลดก็ มาถึงอ่าหน้างานเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวลดจะพาพี่น้อง อ่าเลาะชมบรรยากาศเนาะ ว่าบรรยากาศจะเป็นจั่งใดพี่น้อง ไปชมพร้อมๆกันเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบหกนาฬิกา เนาะหรือว่า อ่าสี่โมงแลงนั่นเองพี่น้องเนาะ เพราะว่าเราอ่า ใช้เวลาเดินทางมานี่ก็ประมาณ หนึ่งชั่วโมงพี่น้องเนาะ ก็ใช้เวลาโดนอยู่เพราะว่ารถก็ติดแน่เนาะ ซึ่งอ่า บ่าวลดมาตอนกลางเว็นพี่น้องนี่เนาะ ถ้าตอนกลางคืนนี่จะส่ำใดพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยพี่น้องตอนนี้ บ่าวลดจะพาเลาะ ทุกมุมเลยพี่น้องว่า เนี่ยบรรยากาศจะเป็นไงพี่น้องเนาะ ของกินก็หลายพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวลดจะไปเลาะซื้อของกินแล้วก็จะไปนั่งกินพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยพี่น้อง
มีแตงกวาขายซื้อแตงกวา
ว่าที่ร้อยโทอนุชนทรัพย์ทวี และท่านผู้มีเกียรติคณะครูอาจารย์ วิทยาวัฒกรไทยศรีนะครับ มหาวิทยาลัยภาค พร้อมด้วยนักเรียนนักศึกษาที่มา ร่วมรับฟังการรายงานพิเศษของเป็นการพิเศษ การจัดงานร้อยสองปีศาสตราจารย์
พี่น้องคนยืนรอ กดตู้ เอ ที เอ็ม พี่น้องป้าต่อคิวยาวเลย มือที่พี่น้อง สามตู้ก็รอเรียงคิวเลยพี่น้องเนาะ คนเริ่มหลายพี่น้องตอนนี้ก็ อ่าสี่โมงกว่าๆพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวลดจะพาพี่น้องไปทำบุญก่อนพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจังอ่า กลับมาเลาะอีกที่หนึ่งพี่น้อง เนาะคนก็ นี่ถือว่าโอ้เนาะหลายคักพี่น้องบ่อยากเว้า ให้พี่น้องเบิ่งเอาพี่น้องคนหลายคักอีหลี จุดจุดนี้พี่น้อง ผู้ใดมาก็ต้องถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเนาะพี่น้องเนาะ ว่าได้มาฮอดได้มาถึงเนาะพี่น้องเนาะ อีกมุมนี้เนาะพี่น้องบางคนอ่าส่วนมากเพิ่นจะถ่ายรูปนี่พี่น้อง นี่พี่น้องเดี๋ยวบ่าวลดจะพา พี่น้องเลาะทำบุญก่อนพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวลดจะพาไปเลาะอีกที่หนึ่งเนาะ บรรยากาศโดยรวมก็จะประมาณนี้เลยพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นเฮาก็มากราบท้าวเวสสุวรรณเนาะพี่น้องเนาะ อ่าขอให้ทุกคน ถูกหวย รวยเบอร์กันทุกคนพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นบ่าวลดก็จะพาพี่น้องเลาะชมภายในงานพี่น้องเนาะ ว่ามีหยังแหน่พี่น้องเนาะ แต่ว่าของขายนี่หลายคักพี่น้องมีทุกอย่างอีหลีพี่น้องเนาะ
ในมณฑลพิธี
ไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยพี่น้องว่าบ่าวลดจะได้หยังไปกินมื้อนี้
เจริญพระพุทธมนต์ ปกติแล้วทางวัดจะขอหยุดงดใช้เสียงทุกจุด ไม่ว่าทางดนตรีภาพยนตร์จะลองเสียงไม่ได้เพราะในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ไม่ว่าจะประชาสัมพันธ์จุดหนึ่งจุดใดของวัดก็ต้องหยุดทั้งหมดในร้านคงร้านค้าอะไรทั้งหมด และก็ต้องหยุดใช้เสียงในเวลาห้าโมงเย็น ไปจนถึงสิบ สิบแปดนาฬิกา เราขอประชาสัมพันธ์เรียนให้พวกเราที่ ได้รับฟังเสียงนี้ เพราะในการจัดงานทางวัดจะมีการเจริญพระพุทธมนต์ในเวลาห้าโมงเย็น ไปจนถึงหกโมง พอถึงเวลาห้าโมงเราต้องหยุดใช้เสียง ทั้งหมดเลยนะครอบคลุมไปหมดทั้งงาน เพื่อจะได้รับฟังเสียงเจริญพระพุทธมนต์อย่างเดียว ในมณฑลพิธีศาลาอเนกประสงค์ด้านทิศตะวันตก ขณะนี้ก็เป็นเวลาที่เราได้สลับรับฟัง ปาฐกถา ปาฐกถาธรรมจากพระเดชพระคุณพระพรหมบัณฑิต เป็นที่ เรียบร้อยแล้วนะก็จะ ใช้เสียงช่วงนี้ไปอีกหนึ่งชั่วโมงโดยประมาณ แล้วก็ขอ ทุกคนมา พระบรมธาตุเจดีย์ แล้วก็เรามาถึงสถาบันบนก็พบกันที่หลังพระอุโบสถนี่แหละ
เอาดิเอาดิ เอาเอาเอา
เป็นที่ จำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนทอง จำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนทอง
ลูกชายบ่าวลดเพิ่นบ่อยากอ่าอิหยังเกาะ แซลมอนดองพี่น้อง ปลาแซลมอนดองเนาะพี่น้องเนาะ กล่องละหนึ่งร้อยบาทพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าแพงอยู่พี่น้องเนาะ
ที่วัดจัดงานพอดีกลุ่มเปราะบางก็ได้รับเงินหมื่น เข้าใจว่าวันนี้มามาวัดกันมากแหละ มาต่อบุญไว้บ้าง อย่าละเลยบุญถ้าเราเป็นชาวพุทธ เราต้องต่อบุญสะสมบุญไว้ให้บ้างก็ยังดี ทางวัดจัดงานพอดีตรง อาจจะเป็นพอดี เข้าเข้าในการจัดการของเงินที่ท่านได้รับหนึ่งหมื่น อย่าลืมว่าวัดเป็นธนาคารที่สะสมบุญที่เปิดใช้ไม่ได้ แต่สามารถที่จะนำพาชีวิตครอบครัวไปสู่ความสำเร็จ
แกดูดิแกดูดิ
ห้ามกินพริกนะ กินพริกเผ็ดนะ
กินดิ อร่อยไหมกินให้พ่อดูหน่อยดิ
นี่จิ้มนี่จิ้มนี่
อร่อยไหมลูก อร่อยไหม
เลยระวังเผ็ดนะ ไหนเผ็ด นี่เหรอ เอาไหมนี่ เอาไหม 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 เอาไหม
ยัง จะแค่กินเนี้ย แมลงวันอ่ะ จำไหมนะ วาซาบิ
ยกเลย
โดยการค้าขายในตลาด ในบริเวณวัด
แซ่บบ่
เวลาห้าโมงเย็นต้องหยุดใช้เสียงทุกทุกระบบ
แซ่บอยู่บ่
ไม่ว่าจะโฆษณาอะไรสินค้าอะไรก็ต้องหยุด เวทีการแสดงก็ต้องยัง ทดสอบเสียงไม่ได้ จนกว่าจะถึงหกโมงเย็น ฉะนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของทางจัดงาน สมโภชองค์พระบรมโลกองค์พระเจดีย์ ทางวัดจะมีการเจริญพระพุทธมนต์จึงขอประชาสัมพันธ์
ตาเบิ้งไทยตาเบิ้ง
ให้ทุกท่านได้ทราบ อีกประมาณสิบนาทีข้างหน้า ก็จะได้ยินเสียงเจริญพระพุทธมนต์ของคณะสงฆ์ จากวัดต่างๆ มาร่วมสวดมนต์ ถวายพระพรชัยมงคล เป็นสิริมงคล พวกเราชาวพุทธ พี่น้องประชาชน ทางวัด แล้วก็ไปใช้เสียงได้ในเวลาหกโมงเย็น เศษนิดหน่อยเศษนิดหน่อยจากว่าพิธีจะเสร็จ
หลังจากนั้นเฮากะมาให้อาหารปลากันต่อพี่น้อง ซึ่งที่จริงมื้อนี้เป็นมื้อวันแข่งเรือพี่น้องเนาะ บ่าวลดมาช้า ไปประมาณชั่วโมงกว่าๆเนาะ เพราะว่าช่วงเช้าเพิ่นมีรถเพิ่นมีการแข่งเรือกันพี่น้องเนาะ พลาดเวลาไป ปลาสวายก็หลายหลายพี่น้องอุ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเนาะ
ก็นั่งเดินลง รูปปั้นพญานาค
ดูปลาฝั่งนี้ไหม
ท้าวเวสสุวรรณ มันไม่ได้เขาไม่ขายแล้ว อ่ะเขาปิดแล้วลูกไป มาดูใหม่เป็นเป็นอย่าวิ่ง ไม่วิ่งคุยกันรู้เรื่อง
ดู ตอนนี้บ่าวรถกะอยู่ อ่าข้างนอกพี่น้องหรือว่า อยู่อ่า นอกวัด เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่ง เฮาก็จะไปเลาะอีกจักคราวหนึ่ง เฮาก็จั่งสิกลับพี่น้องเนาะ แต่เวลาตอนนี้ก็ประมาณ หกโมงแล้วพี่น้องเนาะตอนนี้หกโมงแล้วพี่น้องเนาะ ค่ำแล้ว อ่าก็รอรถอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งเพื่อรถจะมาพี่น้อง เพราะว่ารถติดมากเลยพี่น้อง บ่าวรถกะจะกลับรถเมล์คือเก่าพี่น้องเนาะสายแปดสี่ อันนี้แม่นอยู่หน้าวัดเด้อพี่น้องเด้อ หน้าวัดไร่ขิงพี่น้องเนาะ เดี๋ยวอ่าบ่าวรถจะข้ามไปฝั่งนั้นพี่น้อง บ่าวรถเห็นแบบแบบอ่าอันอันอันสูงๆเนาะพี่น้องเอิ้นหยังเกาะ ซิงซ่าซิงซ่า เดี๋ยวบ่าวรถจะ ไปถ่ายให้พี่น้องเห็นไกลๆพี่น้องเนาะ
ข้ามไปอีกแล้วเหรอ แค่จะไป
เอาพี่น้องตามบ่าวรถมาเลยพี่น้อง รถก็หลายๆค่อยๆข้ามพี่น้อง ก่อนจะกลับลูกชายบ่าวรถขอขี่รถอีก อ่า จักประมาณ สี่ห้านาทีเพิ่นว่าเพิ่นขอเพิ่นว่าเนาะ จัดไปลูกอย่าให้เสีย ตอนนี้บ่าวรถกะอยู่เทิงรถเมล์เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะ เฮาก็จะได้เดินทางกลับเนาะพี่น้อง ย่างเลาะจนเมื่อยพี่น้อง มาตั้งแต่อ่าสี่โมง ตอนนี้ หนึ่งทุ่มพี่น้องเนาะเฮาก็จะเดินเดินทางกลับเนาะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสบ่าวรถจะมาเที่ยวอีกเนาะพี่น้องเนาะ มาทำบุญปกติพี่น้องเนาะ มาฮอดนี้บ่าวรถกะจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้พี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปพี่น้อง